สถานที่ที่ผูกช้างไทย พลายประตูผาในการดูแลวัดพระเขี้ยวแก้วเมืองแคนดี้ค่ะ เขายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นที่ผูกหลักประจำนะ แล้วก็วันนี้ได้เห็นกำลังกินอาหาร เป็นอาหารหลักคือทางมะพร้าวกับใบขนุน พ่อพายจ๋า พ่อพายเอ้ย โอ้ ไทยราชา ประตูผาลูก Oh, yes, yes, sir. Can give to him maybe. ประตูผา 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 จำภาษาไทยได้ไหม Yeah จำได้ไหม คนไทยมาเยี่ยม ประตูผา ประตูผา อยู่สุขสบายดีไหม เป็นยังไงบ้าง อายุ 49 ปีแล้วใช่ไหม ประตูผา พ่อพาย คิดถึงบ้านเราไหม อยู่ที่นี่ดีไหมจ๊ะ ประตูผา ประตูผา โอ้ ไทยเนี่ยเขาจะชอบกินกล้วย ต้นกล้วย and sugar cane. Sugar cane, sugar cane their favorite. ตอนนี้ก็เห็นถ่ายอยู่ คุณภาพของมูลช้างนะคะ บ่งบอกสุขภาพค่ะ ตอนนี้ก็ปัสสาวะด้วยนะคะ ก็เป็นอย่างเงี้ยพ่อเอ้ย กินใบขนุน กินใบมะพร้าวนะพ่อนะ เป็นจะใดฮะ เป็นยังไงบ้าง เป็นหยัง เป็นหยัง ต้องพูดภาษาอีสาน เพราะเขามาจากอีสานเนาะ เป็นยังไงจ๊ะพ่อ ตะกี้นี้ก็มีการหันมาฟังภาษาไทย โอ้ อ๋อ คือวิธีปัดนี่ก็คือทำให้ทางมะพร้าว ก้านมะพร้าวมันนิ่มขึ้นนะคะ แล้วไม่ใช่ว่ามียุงก็กัด ไม่ใช่นะคะ ได้จริงๆ ได้ประโยชน์สองอย่างเลยก็คือไล่แมลงไปพร้อมกันก่อนที่จะฟาดให้ไม้ที่กำลังจะเคี้ยวกินเนี่ยให้มันน่วมมันนิ่มซะหน่อยนะคะ อันนี้คืออาหารของประตูผา พลายประตูผากินต้นปาล์มแบบนี้ นี่นะคะ ก็เอาขวานสับ แล้วก็คนนี้คือควาญ แล้วก็เอามาป้อนให้กินแบบนี้นะคะ ที่วางเป็นท่อนๆ อยู่นี่แหละ คืออาหารหลัก กินต้นปาล์ม กินมา 39 ปีแล้ว โอเค มาดูกันว่าประตูผากำลังทำอะไร ประตูผารู้สึกคัน ก็เลยเอาอาหารของตัวเองมาถูขาไว้ก่อน แล้วก็ข้อเท้าด้วย เพราะว่าข้อเท้าเนี่ยคงจะคันเพราะว่ารอยโซ่แน่นอน เห็นไหม ยกขาขึ้นมา แล้วก็ใช้ต้นปาล์มที่ตัวเองกินเป็นอาหารหลักนั่นแหละ เอาส่วนที่เป็นเปลือกด้านนอกเอามาถูขา แล้วตอนนี้คุณควาญก็กำลังตัดให้เป็นท่อนๆ แล้วก็โยนมาให้ประตูผากินนะ วันนี้ถือว่าประตูผาได้รับวาระพิเศษ คือสามารถที่จะยกขาขึ้นมา หรือว่าเอี้ยวตัว หรือว่างอขาได้นะ อันนี้พิเศษมากๆ เลยนะคะ เพราะปกติทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ต้องยืนตรึงขาอยู่อย่างนั้น แต่ตอนนี้เขาสามารถที่จะยกขาขึ้นมา ขาหน้าผ่อนคลายได้ แล้วดูเขามีอิริยาบถผ่อนคลายจริงๆ คือใบหูพัดไปพัดมา โบกไปโบกมา หางที่แกว่งไปแกว่งมาค่ะ วันนี้ได้กินของหวานเยอะเลย ซื้อกล้วย ซื้อแตงโม ซื้อมะละกอ แล้วก็ทางวัดเองก็ยังมีงบที่ให้ไว้อยู่ เมื่อดิฉันมาถึง ท่านก็ได้ให้เด็กไปซื้อมาให้ ให้เราป้อนนั่นแหละค่ะ ก็ได้มาอีกหลายชิ้นทีเดียว <coughs> อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ก็ดูช้างอารมณ์ดี แล้วที่สำคัญก็คือ ได้รับการปลดโซ่ ปลดโซ่ให้หย่อนนะคะ ไม่ได้ถอดออกนะคะ คือให้หย่อนเพื่อที่จะให้ประตูผาได้งอขาได้บ้าง หรือว่าเอี้ยวตัวได้บ้าง ไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นช้างยืนปักหลักขาแข็งอยู่อย่างนั้น ซึ่งมันดูแล้วอนาถ อนาถจนทนไม่ไหว เห็นประตูผาเอี้ยวตัวได้ ได้เอี้ยวตัวได้ ได้หมุน ได้ยกขา พักขาได้ ขาหน้าสองขา ไม่ต้องถูกตรึง สักครู่หนึ่งก็ยังดีเนาะ รับรองเดี๋ยวเรากลับออกไปจากที่นี่ ก็จะถูกมัดขาหน้าตึงเหมือนเดิมสองข้างเลยนะ แต่ตอนนี้โซ่หย่อนเพราะเราขอร้อง นี่ ในประตูผา เสียง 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 ประตูผา ลาจ้า ไทยลาจ้า โอ้ เนาะผ่อนขาหน้า โอเค หลังของพลายประตูผาค่ะกำลังขอน้ำอากาศเริ่มร้อน สาดน้ำโอ้ข้างหลังเขาไม่น่าเขาคันมากเลยนะตะกี้เขาพยายามถอยมาถูกับต้นมะพร้าวต้นเนี้ย เพราะว่าพุทโธ ข้างหลังเขาอ่ะ มันเป็นแผลนะคะ แตกด้วยค่ะ โอ้ยแผลยับเลยพอเลย ตรงข้อต่อหางค่ะ ตะกี้เหมือนไผ่ลมนะ ได้น้ำเข้าไป คือความผ่อนคลายของขาทั้งสี่เป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ต้องรักษาแผล ก็ ทุกคนก็คงมองเห็นแล้วก็บางคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็ก แผลก็รักษาหายได้ แต่ว่าที่มาของแผลนี่แหละนะเป็นเรื่องที่ก็ควรจะระมัดระวัง แต่เรื่องที่ หนักใจก็คือการที่ใช้โซ่ตรึงขา จนกระทั่งช้าง ต้องยืนอย่าง ผิดท่าค่ะ เขาทำเพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ แต่ว่า ทำเป็นอาจินกรรมนี่มันบาป แล้วก็ผิดวิสัยที่จะต้อง ปล่อยให้ช้างต้องยืนตึงขาด้วยโซ่อยู่อย่างนั้น ควรที่จะให้เขามีช่วงเวลาที่ได้ผ่อนคลายบ้าง ซึ่งอันนี้เป็นการร้องขอ สมเหตุสมผลอยู่ เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เกียรตินั้นคือความเป็นมนุษย์ แล้วที่สำคัญช้างนี้อยู่ภายใต้การดูแลของวัดและพระ กับผู้คนที่เป็นชาวพุทธด้วยกัน นะสิ่งนี้ทำได้ค่ะ เห็นขาที่ห้าชัดเจนเลย <laughs> ผ่อนคลายนิดนึงนะ เนาะ ได้ให้งบไว้ให้ไปซื้อผลไม้ให้อาหารนิ่มๆมาให้กินบ้างนะไม่ต้องกินแต่อาหารแข็งอย่างเดียว แล้วก็หลายมื้อละ ที่ เอาผลไม้มาส่ง ทั้งที่ ฝากพระฝากเด็กซื้อแล้วก็ วันนี้และวันก่อนได้มาด้วยตัวเอง ซึ่งมันเล็กน้อยนะเล็กน้อยมากๆค่ะในชาติภพนี้จะได้ทำอย่างนี้สักกี่ครั้งเชียว แต่เชือกนี้อยู่ในสภาพอย่างนี้มา ยาวนานเหลือเกินแล้ว แล้วก็สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือพ้นจาก การยืนอยู่บนซีเมนต์ ยาวนานเกินไปค่ะเพราะว่าเท้าช้างจะบาง และที่สำคัญนอกจากยืนอยู่บนซีเมนต์แล้วยังถูกยึดขาด้วย ยึดตรึงโซ่เอาไว้ ก็ เป็นเรื่องที่จะต้องดูแลกันต่อไปนะคะ ดูแลกันให้ดีขึ้นค่ะ กินอีกไหม กินไหม กินไหม โอ้ ชอบสิ รู้แล้ว รู้ใจ รู้จัก กินเลย กินเลย ตอนนี้ขาซ้ายก็ค่อยผ่อนคลายหน่อยนะ โอ้ย สวยงาม ดูหูสะบัดพิบพับนะ ดูหางแกว่งนะคะ งวง โอ้ ขา เดี๋ยวจะหย่อนขาซ้ายให้นะคะ นะ ขาซ้ายมันตึง มันตึง มันตึง มันดึงกลับไม่ได้เลยอะ เนาะ โอเค หมดแล้ว เดี๋ยวกินอีก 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 จะขอ ขอ ขอ เสียง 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 ฮู้ ฮู้ เสียง เสียง อ้าว มาใหม่ ขอ ขอ ยังไม่อิ่ม ขอ ขอ โถ ได้งอขาเสียที ได้งอขาเสียที อ่ะ กิน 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 โอ้ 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 โอ้
Don't go there.
I know, I know, I know, I know.
He can bring. Don't go there.
เห็นประตูผาเอี้ยวตัวได้ ได้เอี้ยวตัวได้ ได้หมุน ได้ยกขา พักขาได้ ขาหน้าสองขา ไม่ต้องถูกตึง สักครู่หนึ่งก็ยังดีเนาะ รับรองเดี๋ยวเรากลับออกไปจากที่นี่ ก็จะถูกมัดขาหน้าตึงเหมือนเดิมสองข้างเลยนะ แต่ตอนนี้โซ่หย่อนเพราะเราขอร้อง นี่ นี่ ประตูผา เสียง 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 ประตูผา ลาจ้า ไทยลาจ้า โอ้ เนาะ ผ่อนขาหน้า โอเค หลังของพลายประตูผาค่ะ กำลังขอน้ำ อากาศเริ่มร้อน สาดน้ำ โอ้ ข้างหลังเขามิน่า เขาคันมากเลยนะ ตะกี้เขาพยายามถอยมาถูกับต้นมะพร้าวต้นเนี้ย เพราะว่า พุทโธ ข้างหลังเขาอะ มันเป็นแผลนะคะ แตกด้วยค่ะ โอ้ย แผลยับเลย พอเลย ตรงข้อต่อหางค่ะ ตะกี้เหมือนผายลมนะ ได้น้ำเข้าไป คือความผ่อนคลายของขาทั้งสี่เป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ต้องรักษาแผล ก็ทุกคนก็คงมองเห็นนะ แล้วก็บางคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็ก แผลก็รักษาหายได้ แต่ว่าที่มาของแผลนี่แหละนะ เป็นเรื่องที่ก็ควรจะระมัดระวัง แต่เรื่องที่หนักใจก็คือการที่ใช้โซ่ตรึงขา จนกระทั่งช้างต้องยืนอย่างผิดท่าค่ะ เขาทำเพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ไง แต่ว่าทำเป็นอาจิณกรรมนี่มันบาป แล้วก็ผิดวิสัยที่จะต้องปล่อยให้ช้างต้องยืนตรึงขาด้วยโซ่อยู่อย่างนั้น ควรที่จะให้เขามีช่วงเวลาที่ได้ผ่อนคลายบ้าง ซึ่งอันนี้เป็นการร้องขอนะ สมเหตุสมผลอยู่ เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เกียรตินั้นคือความเป็นมนุษย์ แล้วที่สำคัญช้างนี้อยู่ภายใต้การดูแลของวัดและพระ กับผู้คนที่เป็นชาวพุทธด้วยกันเนี่ยนะ สิ่งนี้ทำได้ค่ะ Yeah. Okay, then a bit move, a bit move, a bit move, a bit move. Okay, okay, a bit move. Yeah, better, better. Okay, okay. Okay, okay. คัน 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 เออ กำลัง หลังจากที่ได้ผ่อนโซ่ขาข้างซ้ายบ้างนะ เขาก็เหมือนยืดขาได้ เขาก็เลยถอยหลังไปนะ จะไปขัดถู คงคัน ขัดถูตัวเองนะ แล้วขาที่ห้าก็ออกมานะ ประมาณนั้น ดิฉันเข้าใจว่าการเลี้ยงช้างพลายต้องระวัง แต่มันไม่ถูกต้องเลยที่จะต้องตรึงขาเขาไว้ยืนเหมือนท่อนหินที่ขาถ่างถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ขนาดใหญ่ มันไม่ถูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีช่วงเวลาที่เราจะคลายโซ่ให้เขาได้ยืนในอิริยาบถธรรมชาติปกติ ได้ยืดขาบ้างนะ มันคงเมื่อยหรือปวดร้าวจนขาจะเสียรูปนะ มันจะบิดเบี้ยวหรือมันจะพิการในอนาคต ซึ่งเขาถูกทำอย่างนี้เป็นอาจิณกรรม มันไม่ถูกนะ วันนี้เนี่ยเขามีโอกาสได้พักขา คุณเห็นไหม เขาพักขาได้ เขาใช้ขาหน้าซ้ายและขวา ในอิริยาบถพักขาก็ได้นะ ดึงถอยกลับก็ได้ ยืดหยุ่นขาได้นะ เขายืดหยุ่นขาได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรจะทำให้เขานะ เขามีชีวิต เขาไม่ใช่เสาหินนะ ที่จะต้องอยู่ในท่าเดิมตลอดเวลา แล้วคุณเห็นผ้าจีวรสีเหลืองนั่นไหม นั่นคือตัวแทนของความเมตตากรุณา เราต้องทำให้สมกับความเมตตากรุณาที่เราได้เรียนรู้ศึกษา และที่สำคัญคือเราเป็นมนุษย์ Yeah. Okay, then a bit move, a bit move, a bit move, a bit move. Okay, okay, a bit move. Yeah, better, better. Okay, okay. Okay, okay. ความแตกต่าง ตอนนี้คือขออนุญาตให้ปลดโซ่ หย่อนโซ่นะ เพราะว่าโซ่เนี่ยก็คือผูกอยู่กับต้นไม้ แล้วพอคลายให้หย่อน ตอนนี้ขาของพลายประตูผาก็ดึงกลับไปยืนในท่าปกติได้ ไม่ต้องยืนแบบยืดขาตลอดทั้งวันทั้งคืน ไม่ต้องยืดขาแบบนั้นทั้งวันทั้งคืน มันคือการตึงขาช้าง แต่ตอนนี้เห็นไหมว่าขาเขาดึงกลับเข้าไปข้างในได้ มันไม่เหมือนขาซ้าย คุณเห็นไหม ขาซ้ายเนี่ย มันถูกยืดยึดไว้โดยความยาวของโซ่ ที่มันผูกแบบบังคับให้ยืนแบบนั้นตลอดเวลา คุณมองขาซ้ายหน้าสิ มันถูกดึงกลับไปในท่ายืนที่ควรจะเป็นได้แล้ว เห็นไหม มันผ่อนคลายกว่าเดิม ดิฉันได้ร้องขอว่าในแต่ละวันมันควรจะมีการผ่อนโซ่ให้เขาได้ยืนปกติ แล้วก็สลับด้วย สลับขาขวาบ้าง สลับขาซ้ายบ้าง นี่คือการร้องขอที่จำเป็น อย่าดราม่าว่ายกมาให้เขาแล้ว แล้วแม่งจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะคะ นั่นคือเดรัจฉานเขาคิดและทำค่ะ ถ้ามนุษย์เนี่ยมันต้องมีการลดทอนบรรเทาทุกข์กันบ้าง เพราะแค่นี้ไม่ได้ถึงข้อขัดบาดตายที่จะทำให้ช้าง มันทำได้และได้ทำแล้ว มองดูซะ ขออนุญาตให้ฟรีสักขาหนึ่ง ฟรีสักขาหนึ่ง เอาโซ่ออกมาเลย ช้างไม่ได้วิ่งไปไหนได้หรอกนะ เพราะว่าขาหลังก็ล่าม ขาหน้าขวาก็ล่าม ขออนุญาตให้ยืดหยุ่นขาหน้าข้างขวาได้สักข้างหนึ่งก็ยังดี Yeah, like that. You see, he can move back. This is better, uncle. Really better. You see, that is right position. Yeah, not do like this. Not do like this. That is not good position. คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องที่จะต้องถ่างขาช้างอยู่ ไม่ใช่ กินอีกไหม กินไหม กินไหม โอ้ ชอบสิ รู้แล้ว รู้ใจ รู้จัก กินเลย กินเลย ตอนนี้ขาซ้ายก็ค่อยผ่อนคลายหน่อยนะ โอ้ย สวยงาม ดูหูสะบัดพิบพับนะ ดูหางแกว่งนะคะ งวง โอ้ ขา เดี๋ยวจะหย่อนขาซ้ายให้นะคะ นะ ขาซ้ายมันตึง มันตึง มันตึง มันดึงกลับไม่ได้เลยอะ เนาะ โอเค หมดแล้ว เดี๋ยวกินอีก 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 จะขอ ขอ ขอ เสียง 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 โฮ โฮ เสียง เสียง อ้าว มาใหม่ ขอ ขอ ยังไม่อิ่ม ขอ ขอ โถ ได้งอขาเสียที ได้งอขาเสียที อ่ะ กิน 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 โอ้ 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 โอ้
Don't go there.
I know, I know, I know, I know.
He can bring.
สถานที่ที่พลายประตูผาอยู่อาศัยในพื้นที่เป็นอย่างนี้ ด้านหน้าก็จะเห็นมีพระคุณเจ้าที่ดูแล แล้วก็มีควาญนะ ควาญที่ถือไม้กวาด แล้วก็ช้าง ตอนนี้ยังอยู่บนพื้นซีเมนต์พื้นปูนอย่างนี้อยู่ แล้วก็ล่ามสามขา ก็อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา แล้วก็ช่วงนี้ถ้ามีฝนตกก็ยืนตากฝนด้วย ก็เป็นที่ประจำนะคะ นี่คือความเป็นจริงของชีวิตพลายประตูผาค่ะ ไม่ได้ตัดสินว่าดีหรือไม่ดี แต่ว่านี่คือความจริงที่ควรได้รับรู้เหมือนกัน เสียง ประตูผา เสียง เสียง มีกล้วยมาให้ โอ้ย ออกเสียงจริงๆ ด้วย เอา เสียง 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 อ่ะ เสียง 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 โฮ โฮ เสียง เสียง โฮ โฮ Come, come เอากล้วยมา Yeah, banana, please. I give him. Yeah, all banana. กล้วย กล้วย ได้กินกล้วยแล้วจ้า ได้กินกล้วยแล้วนะ เจอกันอีกแล้ว ประตูผา ประตูผา เสียง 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 ฮะ ฮะ เสียง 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 ฮะ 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 One, two, one, two. เย่ เฮ้ กินกัน กินกัน เสียง Come on, on, on. Yeah, take it off. เสียง โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ พ่อพาย โอ้ นอ โอ้ นอ โอ้ นอ โอ้ ตอนนี้ประตูผากำลัง enjoy eating กำลังกินกล้วยนะ ดูเขาเป็นมิตรมากเลย ก็เมื่อกี้บอกว่าปลดโซ่ขาหน้าสักข้างหนึ่งได้ไหม ก็เหมือนว่าไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะอยู่ในอาการที่ยังต้องระวัง แต่ถ้าโดยปกติ มันก็คือการผูกช้างมีงาไว้อย่างนี้แหละ มันก็เป็นเรื่องที่น่าจะได้รับการช่วยเหลือดูแล เพราะว่าถ้าอยู่อย่างนี้ยาวนานนัก ดูขาก็แล้วกัน นี่ ดู ดู อันนี้คือขานะ ซึ่งพรุนเลย พรุนจริงๆ เลยนะ เมื่อวานนี้ได้ยามา วันซืนนี้ได้ยามาทา โอเค ประตูผาเอ้ย พ่อพายวันนี้กินสองสามอย่าง ของหวาน แต่อาหารหลักคือนี่แหละ ใบปาล์ม ต้นปาล์ม ทางมะพร้าวค่ะ ถ้าพูดตรงๆ มันก็คือแข็งกระด้าง แต่ก็ในเกาะนี้ก็มีอาหารเช่นนี้เป็นอาหารหลักให้กับช้าง <coughs> จะหาของหวานมันยากค่ะ เพราะว่าคนยังไม่มีจะกินเลย อันนี้เป็นความจริง เขาก็ไม่มีงบที่จะมาซื้อของ เช่นกล้วย มะละกอ แตงโม มะม่วง สับปะรด โนเว ไม่มีทาง เพราะย้ำว่าคนยังอดอยากเลย ทีนี้เราก็เห็นใจนะคะ แต่เราก็เห็นใจช้างด้วยว่า โถ จากแผ่นดินเกิดที่มีผลไม้อย่างนี้เยอะแยะที่จะให้ช้างได้กิน ถึงจะไม่ได้กินทุกวันก็ได้กินบ่อย ยิ่งเป็นช้างสำคัญ ไม่ต้องห่วงเลย จะไม่ได้กินไอ้ต้นปาล์มกับต้นมะพร้าวเป็นอันขาด แต่เขาอยู่ที่นี่เนี่ย มันเป็นข้อที่แตกต่าง แตกต่างมาก แล้วก็จะเป็นอย่างนี้จนตาย ประตูผา พายประตูผา ได้หรือยังคะ ขออนุญาตให้ฟรีสักขาหนึ่ง ฟรีสักขาหนึ่ง เออ เอาโซ่ออกมาเลย ช้างไม่ได้วิ่งไปไหนได้หรอกนะ เพราะว่าขาหลังก็ล่าม ขาหน้าขวาก็ล่าม ขออนุญาตให้ยืดหยุ่นขาหน้าข้างขวาได้สักข้างหนึ่งก็ยังดี Yeah, like that. You see, he can move back. This is better, uncle. Really better. You see, that is right position. Yeah, not do like this. Not do like this. That is not good position.
คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องที่จะต้องถ่างขาช้างอยู่ ไม่ใช่ กินกล้วยอร่อยดีนะ หวานดีนะ ชอบใช่ไหมล่ะ ชอบใช่ไหม กินกล้วย จำได้เนาะ กล้วยเนาะ ของโปรด เอาแตงโมแล้วก็แตงไทยด้วยนะ โถพ่อเอ้ย ไม่แข็งใช่ไหม นิ่มๆ เนาะ หวาน อ๋อ ภาษากายผ่อนคลายเลยเห็นไหม ดูหางสิ โอ้ โอ้ย หวานหวานหวาน นะ เออ คิดถึงกันนะ พ่อประตูผา พ่อพลายประตูผา คิดถึงกันนะคะ อยู่ดีๆ นะ อยู่ดีๆ นะ คิดถึงเมืองไทยไหม โอ้
She said
นะ
the leaves are very boring
Yeah.
compared to banana.
เออ ใช่ เบื่อแล้ว ไอ้ทางมะพร้าวกับขนุนเนี่ย ใบขนุนเนี่ยเบื่อแล้วนะ เปรียบไม่ได้เลยกับกล้วย <laughs> ชอบกล้วย <laughs> ชอบกล้วยหวานหวาน เอากล้วยมา เอากล้วยมาให้ฉันกินหน่อย <laughs> เอ้ย พ่อเอ้ย พ่อพลายประตูผาก็ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ควาญที่เห็นนี่อยู่ด้วยกันมา 11 ปีแล้ว แล้วก็ถามว่าการผูกโซ่อย่างนี้เขาจะล้มตัวลงนอนได้ไหม ควาญก็บอกว่านอนได้นะคะ แล้วก็อาคารที่เห็นตรงนั้นก็เป็นวัดค่ะ เป็นแค่มีถนนเล็กๆ แคบๆ เนี่ย ข้ามมาก็เห็นช้างแล้ว เปิดประตูชั้นล่างชั้นบนก็เห็นช้างแล้ว นี่เป็นวัดที่อยู่ภายใต้การดูแลของวัดพระธาตุเขี้ยวแก้วด้วยค่ะ แล้วช้างก็อยู่ตรงนี้เป็นหลักนะคะ ช้างอยู่ตรงนี้เป็นหลัก เราก็จะเห็นว่ามีลมพัดเย็นนะคะ มีลมพัดเย็นมาถึงตัวช้างค่ะ อยู่ตรงนี้เลย เพื่อนฝูงไม่มีนะ อยู่โดดเดี่ยวค่ะ ก็เมื่อจะไปทำงานเท่านั้นถึงจะเจอเพื่อนนะคะ
Don't go close.
Yeah, yeah. พ่อเอ้ย ประตูผาจ๋า พ่อพลายประตูผาจ๋า สวัสดีค่ะ จำกันได้เนอะ คนไทยภาษาไทยเนอะ สวัสดีค่ะ เอ้ย พ่อเอ้ย อยู่ยาวเนอะ อยู่ยาว 49 ปีแล้วนะ ปีหน้าครบ 50 นะ วัยชราแล้ว วัยชราแล้ว ดูหูก็รู้นะ เออ เดี๋ยวเขาอนุญาตให้นำกล้วยมาให้ได้นะคะ ถ้าคนไทยแวะมา คือตรงนี้ไม่รู้ว่าชื่อวัดอะไร เดี๋ยวคงจะต้องหาให้ชัดเจนว่าชื่อวัดอะไรกันแน่ ก็อยู่ในบริเวณเมืองแคนดี้ ไม่ไกลนักจากวัดพระเขี้ยวแก้วค่ะ